สวัสดีค่ะบ่นะโอ้ยหมาตอนรับข่อย ตามมาตามมา อึบอึบ แขกเรือมาเต็มบ้านเลย สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาคือเก้าละ
โอ้ยบัดนี้บ่ได้มาแล้ว
มาคือเก้าละ
พอแห้งสิได้มา
มาอยู่ค่ะ
อืมจังแม่น
โอ้ยคุณยายเอาขนมครกเดี๋ยวจะเอาเนาะวางไว้นี่ก่อนนะ
บ้าผูกคอไม้ข้อมือเฮ็ดลูกเฮ็ดหลานกันเลยบ่
แม่นแล้วเนาะ
นี่เนาะมื้อนี้เนาะผูกคอไม้ข้อมือเฮ็ดลูกหลานกันเลยเนาะ
ค่ะ
เออ
เนาะไปคุณยายขอเขาได้ห้อง
ไปเข้าไปทางไหน ไม่เท่า
อ้าวไม่เท่าหาย
ไม่เท่ากายสิทธิ์
โอ้ยเพิ่นจับเฮาแล้วเพิ่นเลือไม่เท่า
ไม่เท่ามันหายบ่ได้เด้
ค่ะ
ใจดีใจ
จังแม่น ปานลูกปานหลานกันนะบัด
ค่ะ
เห็นกันบ่ได้สองคนนี่
สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปนั่งข้างในเลยนะ สวัสดีครับ
อย่าวางเลย จับวางปุ๊บแล้วใจหายไปเลย
เออน่าปังน่ะได้ทุกวันที่สิบยี่สิบสามสิบประมาณนั้นวันที่สามสิบ
เบื้องระบบไฟเราเรียบร้อยไปแล้วคน
เห็นหน้าเห็น
แม่เฮ็ดเองเพิ่นละพ่อเพิ่นเดินเองเพิ่นละผู้เดียวเพิ่น
แขกเรือมาหลายได้ไหม
ไฟก็เรียบร้อยโอ้ยกโป้ยกโป้ สุดยอด
มีน้ำในรถเด้อน้ำเครื่องดื่ม
มีนะเด็ก
เนาะโอเค
มันมันไม่ปกติแล้ว น้องนาจะที่ไหน
ตัวน้อย
มาครับพร้อมทีมน้ำ คนหมากินเขาวยังเนาะ โอ้หมาก่อน ยังห่วงเลยเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือน้ำท่วมปะนี่ บ่ต้องให้มันไหลไปทางโน้นนะจังโอเค
มันค่อยมันค่อยมันเมื่อย
เออ
มาดาวเอ้ย
ค่ะ
ยกวูบเลยนี่ยิ่ง
เออ
ออกหา
บ่เพิ่นเป็นหยัง
คนว่าเป็นเนื้อนี่หั่นล่ะเขาจะว่ายกวูบล่ะได้ว่ากอดเสาไว้ว่างเกือบตาย
เออนั่งนั่งก่อนก็ได้ <laughs> นั่งพักก่อน
ไว้สักวัน
ค่ะ
บ่ได้มีหยัง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอยู่ดีไม่แห้งค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
ยายก็คือกันแหละ
เข้าไปเลยบอก
ดีแล้วสำนีหันยาย
ไปไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปมามาเข้ามาเข้ามาเด้อ
มาดามแต่งก่อน
โอ้ขี้ไล่เว้ยมันนี่นอนบ่พอ
ไปเยี่ยวซะก่อนห้องน้ำทั้งทีเด้อห้องน้
ตอนนี้ก็เตรียมเตรียมตัวนะคะ มอบบ้าน
หลังเจ้า
ำส่งมอบบ้าน
แล้วครับเข้าข้างในไปข้างหน้าดีกว่า
ไปไปเข้าเข้าไปทาง
ไปข้างหน้าดีกว่า เข้าไปไหม
ไปดอก
คนมันหลาย
บ้า
นี่มันเหยียบกัน
เหยียบกันจะไหน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาตามสบายอย่างไรพูดมดไหน
เชิญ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 
มีส่วนร่วมมา
เอาเลยครับเลยครับ
ขวัญเอาสวัสดีครับเพื่อนเด็ก
กำลังมา
เจ้าเลยเนาะเป็นล่มโพล่มไส้อะไรก็สุดน้ำเจ้าเข้ามาเป็นยังผมจะเป็นลูกหลานซื่อ
ค่ะกำลังเดินทาง
เล็กเป็นอาจารย์
มาแม่
กันเนาะ
มานะคอยเข้านะ
เจ้าเป็นงามเจ้า
โอ้มันเต็มแล้วไหม
เปลี่ยนเลยเจ้า
เอ้ยยับเข้าไป เต็มเฮือนเลยมันนี่ไหมเต็มเลย
เอาจับมาเอาซาซาซาดีดี ให้ดีกว่าเก่าเด้อดีแล้วดีอีก
ลำให้ด้วยด้วยสร้างดีดีคนเลยความเจ็บจะได้ความใครจะมีในบ้าน
เจ้าผู้ก่อนเป็นสองแก่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนเนาะ
บอกปูก่อนเด้อคอยปูคอยเป็นตะแกก็ได้เราปูเจ้าภาพก่อน
เยอะเลย
มากุ้งนะเจ้าภาพก่อนหรอวะไปแม่มาธนาคาร
เพื่อนสปอร์ตให้มีมีแห้งกันโว้ย
ใส่เพิ่นเลยยิ่งเข้าเลยค่ะ
โยมมานี่เลยคะแนนแน่นแน่นเอาเอาเอา
ให้ร่ำให้รวย
ให้เหลือกินเหลือใส่
อาสาได้
เฮงเฮงเฮงเด้อ
เพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะเจ้าของเฮือน
เอาแล้วเลยบ่ เอาให้ก็ดอกให้ก็ดอกให้ก็ดอก ตั้งแต่นี้เจ้าไปให้เจ้าให้ร่ำให้รวยเด้อเด้อให้เรือละใบซองใบให้มันแจกมาทันที
รวยร่ำรวยไปเรื่อยเนาะ
ให้มันได้เรื่อยๆเลย
ไปเรื่อยๆเลยเนาะ
แล้วก็อย่าจนเนี่ยเอาสาธุ
เอาต่อ
ตัวนี้
อย่ารวยอย่าจน
เลย
มาเลยมาเลยเจอเลยใส่กันก็ได้ใครก็ได้
พวกเราจะมาครัวเราจะมา แกผู้กระจกจะมาครัวเรา
แบ่งกัน จับไปจับไปจับให้ดูดูให้มันได้บ่
รวยแล้วก็ให้รวยอีกเด้อค่ะ
บ่มีพออีกอีกอยู่เลยเด้อเอิ้นคือหมูนี่อีกอีกอยู่เลย เดี๋ยวเอาอีก พูดเลยแล้วไป
เจ๊ไปไหน
เอาจะภาพใหญ่จะต้องพูดแล้วว่า มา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  อยากไปใหญ่ใส่ละเจมาใส่มามาพูดมากันนั่น เห็นไหมเห็นไหมต้องแล้ว
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่พูดก่อน
เอาเอาให้อยู่เอาให้อยู่ เอาให้มันท่านให้อยู่ได้
พูดแล้วผม
แล้ว
ลูกบ้านก็จะมาหาผัว
เรือเรือเลยควันมาทางพี่น้ำชั่วมันนี่แหละเอามา
ผูกเด้อยายไล่ก็เข้ามาผูกแต่ในเด้อหมู่เจ้า
เราอยู่ดีมีแรงนะ
เอาไปใส่ก่อนเอาไปใส่ก่อน
อีกรักมาอีกรักเด้อ
มามามา มาลง
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผูกก่อนยายลุงยายมีมาให้ผูกเพิ่นก่อน
เอานี่เอานี่
สามเดือนไปได้สามเดือนกว่า
ถ้าว่าบ่เป็นว่าเป็น
ขอให้ ขอให้เข้าเด้อขอให้ร่ำรวยมีเงินทอง สมปรารถนาคิดสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นมีความรวยเข้ามาเงินไหลเงินทองไหลมา เป็นลมโพลมใจของบ้านเมือง คนบ้านเมืองก็จะได้อาศัยอีกต่อไปยาวนาน
ดึงเข้าดีๆฮะเออ ยังหยอกยอกคักเนาะบัดนี้เนาะ
เป็นตำรวจให้ได้เถอะ
เออ เอา มัดยังบ่เป็น
เป็นเป็นเป็น
เอาดึงเข้าแล้วเออ ยกได้ไหมล่ะเอ้ย
เอาดังๆให้คนบ่ได้ยิน
ยกแล้ว
เอาดังๆเอาดังๆตะเกีย
ก็บ่เว้นเลยก็แกก็ได้จะมีความ
เอาดัง
บอกคำเดียวรวย เออบอกคำเดียวรวย รวยแล้วรวยอีก
ดีใจแห้งจนว่าบ่ออก
ๆเออดีเลย
เงินไม่น่ะ
ดีแล้ว
ได้เลขดีอยู่บ่
มาไหนนะมาผูกแขนไว้ไป
เยี่ยวเยี่ยวชาวบ้านเลยบอก
มามา
เยี่ยมแม่ตกเพื่อนอีกบางทีไปที่มาตกแล้ว
มาเป็นเป็นเข้ามา
เก็บขา
ผูกไว้แล้วผูกไว้ใช้แล้ว
ให้กว่านี้ดีกว่า
โอ้โหให้ไม่ไม่ใช่
เจ้ามาสร้างเพื่อสร้างสร้างให้เจ้าให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองเจริญในหน้าที่การงานให้ เอฟ ซี ส่งเงินมาเยอะเยอะ
มีมีหนึ่งก็มีสองไป
อยู่วะ
ไปมีมีหนึ่งก็ต้องมีสองเลยวะ
อยากได้ลูกอยากได้ลูก
อ่าโอ้ยยังได้เลยบอกเอาให้เลย
ยังบ่ได้จักคนตีเดียว
เอาให้เลย
เอาเดียวจักปีแล้ว หลาย
เขาบอกหมอฉีดยาให้เขา
เล่นเอาแต่เวลาไปสร้างเงินให้คนบ่
ไปไป
เวลาให้คนไป
เราอยู่ดีแน่เมื่อไหร่เล่นตาเลยแล้วทำบุญไป
เป็นประมาณ
เราลาฉันใส่แล้วมันผูกอวยพรเลยแม่เบนอวยพรให้พ่อกับแม่แล้วแม่โอ้ยอวยพรเลยแม่
นอนดีบอกเงินไม่น่ะ
ฝันบ่ฝันเลขบ่
เป็นว่าเป็นออกเลยแล้วเนาะ
ผูกแขนซ้ายให้เขาขวาได้
ไม่เลยค่ะแม่ค่ะ
เด็กน้อยลงมาค่อยมา
เ
เด็กน้อยก็
ไม่ได้เป็นคู่ได้เนาะ
ปกติถ้าเดินไปไปที่ก็โอ้ยลายที่ไหน
ลายว่าเลยท้ายแล้วกับผูกมาดามผูกทีมงาน
อ๋อแต่เฮาบ่ได้มาค่ายฮุกเลยโอ้ยมา
จ้างกว่าที่ไหนคือบ่ถ่ายรูปสามภาพเลย
ดีใจแฮงมามามาค่ายฮุกไปทุกคนเลย
เออใช่
ถ่ายรูปแม่ผู้ใหญ่
มุกเด้อ
เออ
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
จ้าจ้าเดี๋ยวถ่ายสวยๆให้โอเค มาลืมถ่ายรูปไปลืมถ่ายรูปใช่ไหม
ถ่ายแล้วพี่ใหญ่เลยให้มันสวยได้
โอ้ยสุดยอดเลยเท่
รูปกองคุณอ่ะ
คนนึงเนาะ
อ้าว
เอาหลายๆแล้ว
โอ้ย
โอ้มาแล้วบอก
เจ็ดคนที่ช่วย
มามาพกพกเอาออกไปกับพุ่นเลยเอาสิเอามุมทางพุ่นบ่นี่เดี๋ยวเอาสิเอาจะได้
ผู้คนผู้รับ
จ้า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 
ให้ลูกแฝดเลยเด้อ
ให้ได้เฮ้ยให้ได้แฝดสามเลยเด้อ
ได้นะคะ
ให้ได้แฝดสามเลย
คอยบอกเอาเลยให้เราได้แฝดตายแล้วเราบ่มีเวลาออกมาเยี่ยมเรา
ไม่เรามีซาเล้งมีเก่งเรามานะ
คันคันได้ลูกก็สิเอาตันไอ้นอนเปต้องคันเล่นก็ไม่หรอก
เด้อเรามีซาเล้งมีรถเก๋ง
เอาเรายังลูกเราดำได้จากแดด
ไหนอยู่ห้องเอ๋รถเอ๋รถ
ให้เรามีอะไรเราบ่มาหาเรา
ก็จะไปเลี้ยงให้เราจะรับเลี้ยงเลี้ยงมันแก่แล้วเลี้ยงแล้วบัดนี้
มายืมเกิบมึงเด้อ
เอาเลย
มาดามมาเส้นใหญ่ๆ
เส้นใหญ่เราได้
ยืนขึ้นนะลูก
สวยแล้วก็ได้หน้าก็ได้เห็นหน้าลุงนายกับมาดามกับพี่ออส
เกี่ยวเลย
เส้นใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้เส้นใหญ่กับนี้ปลายเส้นใหญ่จำจำเราเว้นว่า
เออเอาปูไปลูกไปหลานกันได้ไปไหน
เป็นอยากแบ่งแม่อยู่ไหนเราเอา
คนจะไปหาอะไรอยู่แล้ว
ของเราเส้นใหญ่ขนาดเลยเราผูกไว้นะ
ผูกไว้ให้ใจใจให้คนให้ร่ำให้รวยเด้อ
ไม่หาเอาด้วยแล้ว
จะได้ความไข่แบบมีบาทนี้
มามาดาม
ให้ก็ดีดีประชาชนชาวอาให้มาดามจะรวยรุ่งเรืองเด้ออยู่ดีเมยิ่งรวยรวยไปก็รวยแล้วรวยอีกค่ะ
รวยแล้วรวย
สร้างเจ้าสร้างเงินสร้างบ้านให้คนเฒ่าคนแก่เนาะเองเดียวนี่เด้อให้ร่ำให้รวยให้ได้ลูก
เออให้ลูกแฝดมาเลยลูก
ลูกแฝด
ลูกไปลูกแม่ไปปรารถนา
แม่มึงรู้เฮ็ดยังไงจะได้ลูก
ได้ลูกแม่ก็ไปนะ
ตีหัว
เอ้ยอันนี้จะแม่
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อสุขภาพแข็งแรงให้ได้ลูกแฝดเด้อปฏิมาสร้างบ้านหลังนี้ค่ะให้ได้ลูกได้เต้าเด้อเล็กน้อยหลายบ้านหลังนี้ค่ะ
เขายังมาอยู่แต่ได้บ้านหลัง
เออบ้านหลังนี้บ้างไหม
พี่ติมพี่เปามาไหม
ก็ผิดกันอยู่บ่เอาผิดกันอยู่บ่นั่นไม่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 เราผิดกันดูเราได้ลูกน้อยไง
เจ้าเดียวนี่แหละจ้ะ
เราบ่เคยพิกันแล้วเราได้ลูก
เออมี
เดี๋ยวบอกว่า อย่าหายได้มาเซล
มีเวลาอยู่บ่นอนเอาเมียหันวะ
นอนคนละเวลา
อยู่ใน
สร้างเพื่อนแต่ชาตินี่นะ
นอนคนละเวลา
นั่นแหละ
นั่นนั่นเลยเบิร์มานอนพร้อมกัน
เฮ็ดจังซี่นอนกันเลยนะ
เที่ยงคืนค่ะหนูบัดสองทุ่มหนูก็รับเลยนะ
แน่นอนเลยจ้ะไม่ได้รู้
คนละเวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกนะแม่เพิ่นคือสิลงคลิปตัดต่ออย่างจังซี่
แต่คนติดตามหลายๆเลยเจ้าก็ฮักเครียดเลยไหม
เนาะเขาจะว่าเขาเครียดกันนั่นแหละ
เจ้าพ่อยังไม่ได้ลูก
มัดมือมาดามเนี่ย
ค่ะ
ใส่มาดามเนี่ยมัดแขนมาดามแน่มัดเอาลูกเอาหลาน
เอาทีมงาน
มัดแขนมาเลย
ออกบัตรแล้วแล้ว
ตาตาให้มันหมด
แต่ละทีมงานเขาละมาแม่
เป็ดตะหนูไอ้บอยมามาไอ้เพิ่นผูกเอาไว้นี่ได้ได้มาผูกเพิ่นได้นะเนาะเพื่อนมาผูกตะ
เอาไว้พูดเอาไว้สักก้อนนะ
เออให้ลูกหลานผูกเอาไว้
ลูกหลานเลย
อยู่คนพุ่นแล้วพันปีเนาะ
ไปเอาพันปีอยู่ไวบ่เว้ย
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนาะ
อยู่อีกจักร้อยปีพละเจ้า
รวยรวยขึ้นกว่าเก่าอีกเลยเนาะ
แข็งแรงร่ำรวยเอ้า
เอานั่งมาเป็น
กินน้ำ
ไม่ใช่พูดนี่โอเค มาดาม มาดามหันหน้ามาทางนี้หน่อย โอเค โอ้ยชัดแจ๋วเลยโอเค
เงินไหลนองทองไหลมาบอก
ได้
จะว่าอยากได้ลูกจะว่าได้หมดแล้วมีหมดแล้ว
ยังละยังละได้เลยลูกกันมันยังมันยังละมาเกิดน้ำเฮาฮอดเวลามันมาก็มา
สร้างเงินสร้างชาติไหล
เอาแล้วเนี่ยผมพี่เดียวจะเชื่อ
เขาบอกเขาบอกสู้กันเด้อแต่ว่าเขาบอกสู้กันนะเออได้ก็ต้องเครียดกันแต่ว่าเขาตรงเวลาเด้อเครียดเรา
เอามาตา
เอาเมียมึงได้บักของมา
ทะเลาะก็ได้ในแม่ลูกแม่ย่าตื่นย่างว่าถูกเป็นอย่างเดียวอีกละ
อย่าเล่าละย่านะน้ำมอนบอกย่าหันบอกจะมาบอกว่าเคล็ดลับเคล็ดลับ
ไหนบอกแล้วเนี่ยคู่นี้จะพิษเดียวลูกไหน
ว่าสงสัยพี่สถานีแล้ว
โยพิษเดียวลูกไหนเห็นหมดยังยากอยู่
เออกันนั่นแหละจะบอกสูตร
หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียตั้งอกตั้งใจจะดีต่อไป
อย่าพิดกันอย่าเรียกกัน
เลี้ยงลูกวิสัสละ
งมไหนเนี่ย
ลูก
ลูกราคาเนี่ย
ต้องต้องถามลุงนาย
ลงโทษลงใจให้ลูกหลานเจ้าอยู่ในร้านเจ้า
เห็นได้ยังรู้มัน
ไปใช้ลูกหลานเพิ่งไปใส่
เบิ่งลูกเบิ่งหลานนี่น่ะ
งามหมด
ถ้าว่าถ้าว่าใหญ่กว่านี้ก็
บ่ไหลอยู่ในกระปุก
เราได้ลูกพ่อได้
เจ้ามันใหญ่
มาเยี่ยมเราหน้าแล้ว
ไม่มาในลูกแล้ว
ทำทำนี่ให้ผัวเอาเด้อได้มารอบหน้าผัวน้อยมานะเออเรามีลูกแล้ว
ยากอยู่ดอก
ซื้อแต่นี่
บ้ามันจะได้ได้เลย
เอ้ยไพ่คอยคือเจ้านี่แหละบัดมามาอู้
ส่งเสี่ยว
ดีมากเอาหลายๆมาหกโลเฮ็ดของเอาหลายๆ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
มันยังก็เอา
ไปซีแล้วเหรอ
เอาครบหมดเลยบ่
ค่ะ
ยังหมดแล้วเรื่องจะเข้าจะเข้าเอายังบ่แล้วคือบ่แล้วแหละ
แล้วใช่ไหมยังบ่แล้วท่าใช่ไหม
เสร็จสิ้นพิธีนะคะทุกคน
มีไฟ